สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็นักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ ในนามของคณะผู้บริหารคณาจารย์ ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน และก็นักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่รั้ว ซีเทค นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจ ได้ส่งบุตรหลานของท่านได้เข้ามาศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไชยพันธ์พงษ์แห่งนี้นะคะ ในนามของคณะผู้บริหาร ก็ ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ปกครองที่ให้ความสำคัญกับการศึกษานะคะ ให้ความสำคัญกับการศึกษาในด้านทางวิชาชีพ ซึ่งทางด้านวิชาชีพเป็นที่ต้องการนะคะ เป็นที่ต้องการของแรงงานภายในประเทศ ท่านผู้ปกครองมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลถึงได้ส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนทางด้านสายวิชาชีพแห่งนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นการ ปฐมนิเทศแล้วก็พบผู้ปกครองนะคะ ใน ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องการให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบรับรู้ในเรื่องของการเรียนการสอน ในเรื่องของระบบการเรียนของวิทยาลัยนะคะ ก็ การปฐมนิเทศและการ การประชุมออนไลน์ในครั้งนี้ก็มีประโยชน์กับท่านผู้ปกครอง ก็ซึ่งท่านผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ เปิดดูกี่ครั้งก็ได้ เพื่อทำความเข้าใจรูปแบบการเรียนการสอนของวิทยาลัยเรานะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมีอาอาจารย์แต่ละฝ่ายแต่ละสำนักที่รับรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนการสอน ในเรื่องของกิจกรรม ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตัวที่บุตรหลานของท่านจะต้องเข้ามาศึกษาอยู่ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นในระดับปวชที่จะต้องเข้ามาอยู่กับเราสามปี ในระดับปวสที่จะต้องเข้ามาอยู่กับเราสองปีนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยผู้ปกครองก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเรามีระบบการดูแลอย่างดียิ่งนะคะ ท้ายสุดนี้ในนามของคณะผู้บริหาร คณาจารย์อขอสัญญากับท่านผู้ปกครองว่าจะดูแลลูกหลานของท่านเปรียบเสมือนลูกหลานของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง นักศึกษานะครับ นักศึกษาใหม่แล้วก็นักศึกษาชั้นปีอื่นๆนะครับ ซึ่งก็คิดว่าท่านผู้ปกครองคงจะ ท่านไหนที่ได้ดูคลิปวิดีโอในการประถมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็คงจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารในกระบวนการบริหารจัดการนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนของปีการศึกษานี้ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเราคงจะต้องอาอยู่ในสถานการณ์นี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ จึงทำให้ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับจะได้มาพบกับ ท่านผู้บริหารคณะครูบาอาจารย์ที่จะมาให้ข้อมูลข่าวสารก่อนเปิดปีการศึกษานะครับ ในรูปแบบของออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอ ซึ่งถ้าผู้ปกครองท่านไหนสะดวกดูก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งทางส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะส่งลิงก์เข้าไปให้ท่านอยู่แล้วนะครับ ตามช่องทางของท่านนะครับ ผ่าน YouTube Channel ของวิทยาลัยครับ ครับผมก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตนเองครับ ผมนายอโนชางามจิตนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีไชยพันธ์พงษ์จังหวัดพะเยานะครับ เบื้องต้นขออนุญาตแนะนำว่าวิทยาลัยของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ หรือจะพูดให้ยาวๆอีกนิดนึงนะครับ ก็คือวิทยาลัยของเราตั้งอยู่ที่ สองสองสอง หมู่ที่หนึ่ง ถนนพหลโยธิน ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆตัวอำเภอเมือง ตัวอำเภอเมืองพะเยาเนี่ยแหละครับ ถ้าหากว่าผู้ปกครองนักศึกษาใหม่ท่านไหนที่กังวลว่าสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆวิทยาลัยเนี่ยจะไม่เพียงพอต่อ บุตรหลานของท่าน ให้ไว้วางใจได้เลยว่าวิทยาลัยของเราไม่ได้ห่างจากตัวเมืองแต่อย่างใดครับ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็อยู่รอบตัวนักศึกษานะครับ แล้วก็ นักศึกษาที่เข้ามานะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ ก็เรียนอยู่ที่นี่นะครับ อย่างมีความสุขนะครับ ตามที่ท่านผู้อำนวยการนะครับ ได้แจ้งไปแล้วว่านักศึกษาที่นี่ต้องเป็นบุคคลที่เก่งดี มีความสุขจบไปแล้วก็มีอาชีพครับผม นะวิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยในระดับอาชีวศึกษานะครับ ซึ่งเปิดสอนในระดับอาชีวศึกษามีสองระดับด้วยกันนะครับ ปีปวช และก็ปวส นะครับ ชื่อเต็มก็คือ ปวช นั้นประกาศนีย ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ส่วนปวส นั้นก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ ด้วยแบ่ง การสอนออกเป็นสองภาควิชานะครับ มีภาควิชาบริหารธุรกิจ แล้วก็ภาควิชาช่างอุตสาหกรรม โดยภาควิชา บริหารธุรกิจนั้นนะครับ ทั้ง ทั้งปวช แล้วก็ปวส นะครับ เปิดสอนในสาขาการบัญชี คอมพิวเตอร์ การตลาด ภาษาต่างประเทศนะครับ ท่องเที่ยว โรงแรม และบริการครับ ส่วนในภาควิชาอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งปวช และก็ปวส นะครับ มีไฟฟ้านะครับ ช่างยนต์ ช่างอิเล็ก เทคนิคยานยนต์ เทค เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ เทคโนโลยีสารสนเทศครับ ในส่วนของอาคารประกอบที่ใช้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนนั้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอาคารเรียนหลักๆนะครับ ก็คืออาคารหนึ่ง อาคารสองนะครับ มีห้องสมุดนะครับ แล้วก็อาคารอเนกประสงค์หนึ่ง อาคารอเนกประสงค์สองนะครับ โรงอาหารนะครับ โรงยิมในร่มนะครับ แล้วก็สนามกีฬากลางแจ้ง ตลอดไปจนถึงนะครับ ห้อง ศูนย์วิทยาบริการนะครับ ศูนย์สารสนเทศด้านคอมพิวเตอร์นะครับ อีกทั้งนะครับมี ลานกีฬา ทั้งกลางแจ้งแล้วก็ในร่มนะครับ ก็จะมีรูปประกอบตามที่ท่านได้เห็นอยู่ด้านด้านนี้นะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของบุคลากร ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญสำคัญที่คอยสนับสนุน แล้วก็คอยที่จะบริหารจัดการให้วิทยาลัยแห่งนี้นะครับ สามารถดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ ให้เป็นบุคคลที่เก่งดีมีอาชีพ และก็จบไปแล้วมีงานทำในอนาคตนะครับ ท่านแรกนะครับคือท่าน ดรสุวิมลชัยพันพงศ์นะครับ เป็นประธานกรรมการบริษัทในเครือชัยพันพงศ์นะครับ ท่านที่สองครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเจตชัยพันพงศ์ท่านเป็นผู้รับใบอนุญาต และก็ผู้จัดการของวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ท่านจบ ปริญญาเอกด้านบริหารการศึกษาครับ อีกท่านหนึ่งครับ ท่านคือท่าน ดรภกาพรบุษบง ท่านเป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบันของเรานะครับ ท่านจบปริญญาเอกด้านบริหารธุรกิจ ปริญญาโทด้านบริหารการศึกษาครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านคือท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ฝ่ายแนะแนวและประชาสัมพันธ์ครับ ท่านดรรุ่งฤดีรัชชัยศิลป์นะครับ ท่านจบปริญญาเอกด้าน บริหารธุรกิจเช่นกันครับ แล้วก็ปริญญาโทด้านบริหารการศึกษาครับ ส่วนผมเองนะครับ คืออาจารย์อโนชางามจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ จบปริญญาโทด้านบริหารการศึกษา และก็ บริหารธุรกิจนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการเช่นกันครับ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการศึกษาครับ อาจารย์อรทัยปานคำครับ ท่านจบบริหารท่านจบปริญญาโทด้านการบริหารการศึกษานะครับ แล้วก็ด้านบริหารธุรกิจเช่นกันครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่จำเป็นนะครับ ก็ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับ ก่อนที่จะไปในเรื่องของข้อมูลนั้นนะครับ นักศึกษาที่เข้ามานะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ ที่จะจบการศึกษาไปในแต่ละปีนั้นนะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือความร่วมมือนอกเหนือจากทางวิทยาลัยแล้ว ก็จะเป็นทางผู้ปกครองนะครับ ที่จะช่วยกันดูแลสอดส่องให้บุตรหลานของท่านนะครับ จบนะครับการศึกษาแล้วก็เป็นผู้มีงานทำในอนาคตตามหลักสูตรที่ที่เรียนนะครับ อีกทั้งก็จะมีอาจารย์นะครับ อาจารย์ในที่นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์แค่อาจารย์วิทยาลัยนะครับ ก็จะมีที่ปรึกษาที่จะคอยดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนนักศึกษาท่านไหนที่อยู่หอพักภายในสถานศึกษา ก็จะมีอาจารย์หอพักนะครับ คอยกำกับดูแล ดังนั้น ช่องทางในการติดต่อสื่อสารของท่านผู้ปกครองก็จะมีหลากหลายช่องทางนะครับ ทั้งอาจารย์ผู้สอนเองนะครับ ตัวเบอร์โทรสำนักงานต่างๆของวิทยาลัยเองที่จะได้แจ้งไปในอีก สักครู่นี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ปรึกษานะครับ อาจารย์หอพักที่ท่านสามารถติดต่อได้นะครับ ท่านติดต่อสะดวกช่วงไหนนะครับ ก็ติดต่อช่องนั้นได้เลยนะครับ ช่องทางนั้นๆได้เลยนะครับ อีกทั้งนะครับ เมื่อกี้ผม พูดเกริ่นไว้ว่าการที่นักศึกษานั้นจะจบการศึกษาในแต่ละปีนะครับ นอกเหนือจากจะวิทยาลัยจะดูแลบุตรหลานของท่านแล้วนะครับ ท่านผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมอย่างยิ่งนะครับ ที่จะช่วยให้บุตรหลานของท่านจบการศึกษาไปอย่างบุคคลที่สมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งพฤติกรรมทั้งในเรื่องของการเรียนนะครับ อันนี้ฝากท่านผู้ปกครองไว้นะครับ ว่าในอนาคตนะครับ หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับ ทางอาจารย์ที่ปรึกษาเอง อาจารย์ผู้สอนเอง หรือวิทยาลัยเองก็จะมีช่องทางติดต่อไปทางท่านนะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหน ทุกวันนี้เรามีช่องทางที่หลากหลายในการติดต่อสื่อสารท่านนะครับ อ่าแล้วก็เด็กที่จะจบการศึกษานะครับ ก็ทุกคนนะครับมีเกณฑ์นะฮะว่าจะต้องผ่านเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะชั้นปีใดนะครับ จบปี สาม หรือจบปวสสองนะครับ ก็จะต้องเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ ในส่วนรายละเอียดย่อยๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ อาจจะไปดูในช่องทางของเว็บไซต์นะครับ หรือทางช่องทางอื่นๆในอนาคตที่เราจะมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อกี้พูดถึงช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับ ช่องทางสำคัญสำคัญอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือนักศึกษาที่เข้ามาในระบบแล้วนะครับ ทั้ง นักศึกษาที่ประเภทกู้เงิน เรียนนะครับของกยศนะครับ กองทุนเพื่อการศึกษานะครับ หรือจะบางท่านนะครับ ไม่ให้ลูกกู้กู้เรียนนะครับ ท่านก็อาจจะต้องชำระเงินค่าเทอมเป็นรอบๆไปนะครับ เดี๋ยววิทยาลัยก็คงจะมีแจ้งไปสำหรับนักศึกษาที่จะชำระค่าเทอมนะครับ แต่ส่วนนักศึกษาปวชนั้นก็คือเรียนฟรีตามปกตินะครับ เว้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวอื่นใดนั้นๆเท่านั้นเองนะครับ ที่ท่านผู้ปกครองอาจจะต้องดูแล เช่นค่ากินค่าอยู่ค่าใช้เรื่องส่วนตัวเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นน่าอาจจะเป็นเรื่องของท่านผู้ปกครองนะครับ อ่าอันนี้ตามข้อมูลสไลด์ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับ ก็คือ เว็บไซต์สำหรับนักศึกษาที่กู้เงินนะครับ ก็ไปเช็คได้ตามเว็บไซต์นี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ท่านสามารถตรวจสอบยอดหนี้ได้นะครับ คำนวณยอดหนี้ได้นะครับสำหรับท่านที่กู้เงินยืมเพื่อการศึกษานะครับ ส่วนช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรของฝ่ายส่งเสริมการศึกษา หรือกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ อีกทั้งนะครับเวลาทำการของวิทยาลัยของเรานะครับก็จะเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับหรือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับขออภัยนะครับ อ่าก็ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับอีกสำนักงานหนึ่งนะครับที่ท่านจะจะต้องเมื่อนักศึกษาเข้ามาแล้วนะครับก็คือสำนักงานวิชาการนะครับก็ผมนะครับกำกับดูแลอยู่นะครับซึ่งก็จะมีเบอร์โทรนะครับติดต่อให้ท่านตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับตลอดตลอดจน ไลน์ แอดนะครับท่านผู้ปกครองก็สามารถ เอาโทรศัพท์นะครับเปิด ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับของ ไลน์ แอดนะครับซึ่งเป็น ไลน์ ที่ท่านสามารถนะครับตอบข้อซักถามนะฮะหรือมีข้อสงสัยใดๆก็ทิ้งข้อความไว้นะครับเดี๋ยวแอดมินของเราก็จะติดต่อกลับให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือช่องทางของเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเทค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับอันนี้คือข้อมูลทั้งหมดนะครับเบื้องต้นนะครับในการติดต่อสื่อสารของท่านผู้ปกครองที่จะ ที่ไว้วางใจนะครับฝากบุตรหลานของท่านนะครับทั้งนักศึกษาใหม่และก็นักศึกษาที่ยังเรียนอยู่กับพวกเราจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและท้ายที่สุดนี้นะครับ ในนามของวิทยาลัยนะครับเราก็ ขอให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ดูแลไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้บุตรหลานของท่านจบไปเป็นคนเก่งคนดีมีความสุขและมีอาชีพในอนาคตครับในส่วนของผมนะครับอาจารย์อโนชานะครับก็ ก็เบื้องต้นขอฝากไว้แต่เท่านี้ก่อนนะครับท่านไหนมีข้อซักถามนะครับเดี๋ยวนะครับก็จะมีลิงก์หลังจากที่ท่านดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีลิงก์ส่งไปให้ท่านนะครับเพื่อลงทะเบียนนะครับออนไลน์นะครับ ว่าท่านได้เข้าปฐมนิเทศแล้วและถ้าหากมีข้อซักถามอื่นใดท่านสามารถตอบข้อซักถามในช่องข้อเสนอแนะนั้นนะครับแล้วทางวิทยาลัยก็จะรวบรวมคำถามนั้นนะครับ แล้วก็ตอบคำถามไปให้ท่านเป็นข้อๆนะครับตามช่องทางออนไลน์เช่นกันครับ วันนี้ครับ ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ปกครองนักศึกษาใหม่แล้วก็นักศึกษาเก่าทุกๆท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันนางอรทัยปานคำ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการศึกษา วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มาพูดคุยนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์กับผู้ปกครองทุกท่าน ก่อนอื่น ตัวอาจารย์เองขออนุญาตเรียกตัวเองว่าอาจารย์เนาะ ยินดีนะคะ ที่ผู้ปกครองทุกท่านให้ความไว้วางใจ โดยการส่งบุตรหลานของท่านได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในรั้ววิทยาลัยเทคโนโลยีไชยพันธ์พงษ์แห่งนี้นะคะ ซึ่งตัวอาจารย์อรทัยเองดูแลในส่วนของส่งเสริมการศึกษา ได้ดูแล ภายในวิทยาลัย ซึ่งโดยตรงกับนักศึกษาอยู่สองส่วน นั่นหมายถึงในส่วนของกองทุนกู้ยืมการศึกษา หรือเกี่ยวกับด้านการเงินกองทุนต่างๆของนักศึกษา ในส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของด้านหอพักภายในวิทยาลัย หากบุตรหลานของท่านนะคะ พักอยู่ภายในหอพักภายในวิทยาลัยของเรา เราก็จะมีกฎระเบียบอาจารย์ในฝ่ายหอพักที่จะดูแลต่างๆ ซึ่งอาจารย์อรทัยเป็นฝ่ายควบคุมดูแลทั้งหมดในวิทยาลัยนะคะ เราก็จะมีทางฝ่ายส่งเสริมการศึกษากองทุนกู้ยืมการศึกษา ก็จะมีท่านอาจารย์กฤษณาวิชาเป็นหัวหน้าการเงินที่จะคอยอำนวยความสะดวกตอบคำถามให้ข้อมูลกับท่านผู้ปกครองและนักศึกษาที่มีข้อสงสัยหรือเกิดปัญหาระหว่างที่ บุตรหลานของท่านอยู่ในรั้ววิทยาลัยของเรานะคะ เรามีสำนักงานการเงินคอยอำนวยความสะดวกให้กับตัวบุตรหลานของท่านและท่านผู้ปกครอง สอบถามเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย สอบถามเกี่ยวกับกองทุนต่างๆนะคะ ที่สำนักงานการเงิน และเราก็ยังอาจจะมีทุนจากภายนอกสรรหาจัดหามาให้กับ บุตรหลานของท่านต่างๆนะคะ ในอีกส่วนหนึ่งเราจะมีท่านอาจารย์นรินทร์สร้อยพรหมที่จะดูแลในส่วนของหอพักภายในวิทยาลัยของเรานะคะ ซึ่งภายในวิทยาลัยของเราเนี่ยมีหอพักทั้งชายและหญิง จึงจำเป็นจะต้องมีอาจารย์ประจำหอพักทั้งชายและหญิง ท่านผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาพักอยู่ในหอพักภายในวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะ อาจารย์อรทัยเองเนี่ย ขอพูดได้เลยว่าให้ไว้ให้ ไว้วางใจได้เลยนะคะ เพราะเรามีอาจารย์ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีกฎระเบียบที่จะดูแลหอพักให้บุตรหลานของท่านได้รับความปลอดภัย ซึ่งอาจารย์นรินทร์สร้อยพรหมและคณะอาจารย์หอพักทั้งชายและหญิง ก็จะดูแลบุตรหลานของท่านดังลูกหลานตัวเองนะคะ ซึ่งในสองส่วนนี้ทั้งด้านของส่งเสริมการศึกษากองทุนต่างๆ และด้านหอพัก ท่านผู้ปกครองก็จะได้พบกับอาจารย์ทั้งสองท่าน แล้วก็จะได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ที่ท่านผู้ปกครองได้สงสัยหรืออยากมีคำถาม ก็เราสามารถที่จะ กดลิงก์เข้าไปดูหรือมีเบอร์โทรนะคะ หน้าเพจสอบถามกับทางวิทยาลัยโดยตรงได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วตัวอาจารย์อรทัยปานคำยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ปกครองไว้วางใจส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาอยู่ภายในวิทยาลัยของเรา และคณะอาจารย์และตัวคณะผู้บริหารเองก็สัญญาว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านเหมือนดังลูกหลานตัวเอง แล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะ เก่งดีมีสุขจะต้องเกิดขึ้นกับบุตรหลานของท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์กฤษณาวิชา เป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินของวิทยาลัยนะคะ วันนี้ฝ่ายการเงินจะมาแจ้งในที่ประชุมผู้ผู้ปกครองทราบอยู่สองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะคะ เรามาดูเรื่องที่หนึ่งก่อน เรื่องเกี่ยวกับนโยบายเรียนฟรีของวิทยาลัยของเรานะคะ ในระดับชั้น ปวช นักศึกษาจะได้เรียนฟรีในเรียนฟรีในที่นี้นักศึกษาจะได้ค่าธรรมเนียมการศึกษาและค่าบำรุงการศึกษาฟรีนะคะ ตลอดที่นักศึกษาเรียนอยู่ และนักศึกษายังได้เครื่องแบบนักศึกษาฟรี อุปกรณ์การเรียนฟรี และหนังสือเรียนฟรีนะคะ ในวันมอบตัวนักศึกษาจะต้องเตรียมเอกสารให้กับการเงินดังนี้นะคะ หนึ่ง บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของนักศึกษา อย่างละ หก ชุดนะคะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนของผู้ปกครองจำนวน หก ชุด สาม สำเนาผลการเรียนที่นักศึกษาจบล่าสุดหรือรอบอจำนวน หก ชุด ส่งให้กับการเงินแล้วการเงินจะให้คูปองกับนักศึกษามีดังต่อไปนี้นะคะ คูปองที่หนึ่งจะมีมูลค่า หนึ่งพัน บาท แลกชุดพละฟรีนะคะ ส่งให้กับการเงินแล้วได้ชุดไปเลยนะคะ ส่วนที่สอง ส่วนที่สองจะเป็นคูปองเกี่ยวกับเครื่องแบบและชุดนักศึกษาฟรีในมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท นักศึกษาจะได้เครื่องแบบและชุดนักศึกษาตามจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท และตามชุดสาขาที่นักศึกษาเรียนอยู่ค่ะ ต่อไปคูปองที่สามจะมีสองส่วนด้วยกัน ส่วนละ ห้าร้อย บาท จะเป็นคูปองเงินสด ในกรณีที่นักศึกษามีความประสงค์จะอยู่หอพักใน สามารถนำเอาคูปองนี้ไปแลกค่าหอพักเทอมละ ห้าร้อย บาทได้นะคะ มีสอง มีสองส่วนก็จะได้แลกทั้งสองเทอมนะคะ แต่ในกรณีที่นักศึกษาไม่ได้อยู่หอพักใน นักศึกษาสามารถนำคูปองนี้มาแลกเป็นเงินสดในวันเปิดภาคเรียนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นนโยบายของเรียนฟรีของวิทยาลัยของเรา แต่จะมีบางส่วนเช่น ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ในส่วนนี้ต้องรบกวนท่านผู้ปกครอง ช่วยเหลือบุตรหลานของท่านตามกำลังของท่านที่มีอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องที่สอง กยศ.
กยศของเราเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ช่วยเหลือให้กับนักศึกษา ในระยะเวลาที่นักศึกษาเรียนอยู่ ถ้านักศึกษากู้เรียน นักศึกษาสามารถได้ค่าครองชีพเดือนละ สามพัน บาท ตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาเรียนอยู่ นักศึกษาสามารถแบ่งเบาภาระผู้ปกครองในระยะเวลาที่นักศึกษาเรียนอยู่ได้ เพื่อเป็นค่าครองชีพในการดำเนินการเรียนของนักศึกษานะคะ ในส่วนของการเงินมีมีเรื่องแจ้งเพียงแค่นี้ หากมีข้อซักถามผู้ปกครองสามารถติดต่อการเงินได้คือเบอร์โทร ศูนย์ ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง และเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง ค่ะ สุดท้ายนี้การเงินขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ไว้ใจลูกหลานของท่านมาเรียนที่นี่ และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันขอบคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านครับสำหรับในการประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีไชยพันธ์พงษ์ครับผมอาจารย์นรินทร์สร้อยพรหมนะครับรับหน้าที่ในส่วนของงานหอพักนะครับภายในสถานศึกษาทั้งหอพักหญิงและหอพักชายนะครับจะมาแนะนำนะครับในส่วนของนักศึกษาหรือบุตรหลานของท่านนะครับที่จะอยู่ในหอพักในสถานศึกษาต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกขอแนะนำนะครับอาจารย์ประจำหอพักชายนะครับซึ่งนำโดยนะครับท่านหัวหน้างานหอพักชายอาจารย์ใหม่นาราจิตครับถัดมานะครับเป็นอาจารย์สมศรีโปแซะนะครับอยู่ส่วนงานหอพักหญิงนะครับพร้อมกับอาจารย์สันสนีตาลีนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับของหอพักหญิงสองท่านหอพักชายสองท่านรวมทั้งหมดสี่ท่านจะอยู่กับนักศึกษานะครับคอยดูแลนักศึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในหอพักเรานะครับมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดทั้งสองหอเลยนะครับประตูหอพักนะครับจะทำการปิดอยู่ที่สองทุ่มนะครับเปิดในช่วงเช้าก็สะดวกนะครับสำหรับการมาเรียนในวิทยาลัยนะครับซึ่งอยู่แค่นี้เองนะครับเดินมาก็ถึงแล้วนะครับซึ่งหอพักหญิงและหอพักชายนะครับกฎระเบียบมีไม่มากเลยนะครับท่านผู้ปกครองเพียงแค่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางหอพักทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของนักศึกษาที่เจ็บป่วยนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับก็จะนำส่งนักศึกษาไปยังโรงพยาบาลพะเยานะครับแล้วก็รถฉุกเฉินต่างๆนะครับทางวิทยาลัยก็จัดเตรียมไว้ให้โอกาสนี้นะครับต้องแจ้งท่านผู้ปกครองว่าหากบุตรหลานของท่านนะครับไม่ได้นอนหอพักหรือว่ามีปัญหานะครับขัดข้องนะครับหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นภายในหอพักเนี่ยนะครับทางงานหอพักก็จะทำการตักเตือนนะครับแล้วก็เรียกมาพบนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปก็จะแจ้งให้กับท่านผู้ปกครองทราบสุดท้ายนี้นะครับก็จะฝากเรื่องของท่านผู้ปกครองนะครับท่านใดที่นำบุตรหลานของท่านนะครับมาพักในบริเวณหอพักในโอกาสนี้นะครับ ถ้ามีนะครับปัญหาหรือว่าจะติดต่อนักศึกษาโดยตรงนะครับ ก็ให้สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์หอพักทั้งสี่ท่านได้เลย โอกาสนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้กับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีไชยพันธ์พงษ์ได้ดูแลบุตรหลานของท่านต่อไป จนกว่าจะจบปีการศึกษาครับ